สวัสดีครับมาแล้วครับผมนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆครับผม ไปดูน้ำว้า ตัวแสบของเรานะครับผมประจำปางเลยนะครับผมหลังจากที่มาแอบกินหญ้านะครับ หมดไปครึ่งคันรถนะครับผมอาการจะเป็นแบบไหน นี่ครับ บอกอิ่มแล้วนะครับผมนะ น้ำว้าบอกฉันอิ่มแล้วหลับต่อดู อุ้ยสบายใจเฉิบเลย หมดยาไปครึ่งคันรถครับผมหนูไม่ไหวจริงๆหนูง่วงนะแม่ ร่มเย็นบอกฉันไม่ได้กินครับผมดูยืนหลับยืนหลับ อากาศดีนะครับผมมาแอบกินหญ้านะครับผมหมดไปครึ่งคันหลับเลยนะครับ พี่มามีบอกว่าพี่มามีไม่ได้ไปกินด้วยนะครับผมไม่ได้หลับ นี่ครับผมจอมป่วนของเรานะครับผม แปดคนละฝา หลับไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ยังสู้อยู่ครับผมยังสู้อยู่ อุ้ยไหวไหมไหวไหม สังเกตดูน้องร่มเย็นครับผมยังไม่กล้าล้มตัวนอนครับผม ก็กินนิดเดียวนะครับผมนะใครกินเยอะคนนั้นหลับก่อน เอ็นดูเด็กๆครับผมอุ้ยอุ้ย จะบอกนะว่านอนลำลายไหล มาลุ้นกันครับผมร่มเย็นจะกล้าล้มตัวนอนหรือเปล่า หลังจากอิ่มนิดเดียวนะครับผมน้ำว่าอิ่มมากว่า เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะพามาดูเด็กๆครับผมนะ หลังจาก แบบบุฟเฟ่เลยนะครับผมนะหนึ่งรถเข็นนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับผมนะ อิ่มแล้วก็นอนได้ บรรยากาศเย็นนะครับผมนะข้างบน เป็นต้นปาล์มนะครับผมเป็นร่มด้วยนะครับผมอากาศเย็นด้วยมีลมนะครับ สังเกตดูร่มเย็นนะครับผมยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ โอ้ยน้ำลายไหล เด็กๆนะครับผมได้กินอิ่มนะครับผมกินอิ่มก็นอนนะครับผมนอนกลางวันนะ นี่สะบัดหูโชว์นะครับผม ไปทางโน้นทางโน้นยังกินอยู่ พี่แม็กมีบอกฉันยังไม่อิ่มกินต่อนะครับ นี่พี่หอม พี่หอมก็ยืนกินอยู่ฝั่งนี้ครับผม นู่นแม่รักฝั่งนู้นนะครับผมนะ วันนี้อากาศดีนะครับผม โอ้ <laughs> น้ำวะน้ำ ลมเย็นครับผมลมเย็น ไหวไม่ไหว ดูยายครับผมยายยืนอยู่ข้างๆนะให้เด็กๆได้หลับนะครับผม อิ่มแล้วหลับได้นะครับ เด็กๆก็จะประมาณนี้ครับ ไปดูฝั่งนี้ ไม่ไหวก็หลับลูกไม่ไหวก็หลับนะครับผมเดี๋ยวให้เด็กๆได้พักผ่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้กับเด็กๆด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ